สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้พี่ไปเปิดของขวัญได้แหละ
อันที่จริงทุกคนก็เปิดกันได้หมดแล้ว
Wow.
ลืมบอกไปอยู่ในเกม Roblox Map All Star ตัวที่เปิดกล่องของขวัญได้ก็คือ
ไอ้เจ้าบล็อก
เป็นการ์ตูนที่เก่าจนจำชื่อไม่ได้เลยอะพี่ไม่รู้ว่าพี่คิดเข้าข้างประเทศตัวเองหรือเปล่านะดูเวลาตัวนี้มันใช้ skill อะน้องๆเห็นเวทีไหมพี่นึกว่าธงชาติ
แต่อันที่จริงเวทีมวยมันก็สีแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
อันนะช่างมันดูค่า status กันดีกว่าเริ่มแรกพลังโจมตีพันสามระยะ สิบสามจุดห้า หรอ ห้า วินาทีต่อการโจมตีนะพออัพเป็นขั้นที่หนึ่งพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ทำไมไม่ สองพัน ไปเลยเราอ๋อพี่ใส่ออฟระเบิดระยะเท่าเดิมเวลาเท่าเดิมอัพสิเป็นยังไงถ้าเกิดอัพอีกนะ
อ่าถ้าเกิดอัพก็ สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า พลังโจมตีนะ
ที่เหลือเหมือนเดิมต่อไป ถ้าเกิดอัพอีกจะเป็นยังไงถ้าโจมตียังเป็นท่าเดิมอยู่เลยอะต่อยๆนะ
ไม่อลังการเลยอะดูคนอื่นเขาสิดูคนอื่นเขามีเอฟเฟกต์อลังการนะ
อุ้ยตัวใหม่จากเรื่องโตเกียวกูลนี่นะ
แกแทบจะไม่ใช่กูแล้วแกแทบจะใช้ stand แล้ว
นี่มาผิดเรื่องมาเนี่ยมาจากเรื่องโจโจ้ป่ะเนี่ยอุ้ยอลังการอยู่เด้อตัวอะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้ไม่มีตัวไหนจำชื่อได้เลยอัปเดตใหม่ไม่มีตัวไหนที่รู้จักเลยอ่ะอ่ะอัพพลังตังพอแล้วพลังโจมตี แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ทำไมมึงไม่เป็น แปดพันหกร้อยวะที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลยแต่ดูเหมือนว่าขั้นต่อไปมันจะเพิ่มท่าโจมตีใหม่นะมาดูกันดีกว่าเพื่อจะต่อยหมัดเป็นไฟได้นะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องนักมวยอะเนาะมันก็ได้แค่นี้ไหมอ่ะมอนมามอนมาต่อยซ้ายขวาซ้ายขวาพออัพแล้ววงกว้างขึ้นโจมตี หนึ่งหมื่นห้าพัน ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
อือสิบวินาทีต่อการโจมตีเกือบสิบเอ็ดวินาทีด้วยซ้ำ
นั่นนั่นนั่นมันทำอะไรนั่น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 
วิชาหมัดเมาซ้ายขวาแยบแยบแยบ
แต่ไอตัวที่มาจากโตเกียวกูเนี่ยมันปล่อยพลังดูมันดิอ่ะพออัพจากขั้นสี่ก็จะเลเวลตันนะอัพได้แค่นี้ขั้นห้าพลังโจมตี สองหมื่นห้าพัน ระยะ ยี่สิบห้าจุดห้า นะโจมตีสิบวิ
หมัดเมาซ้ายขวาแยบแยบแยบ
พูดไปแล้วหรือเปล่าวะอ่ะชื่อว่าบล็อกใช่ไหมเราอ่ะบล็อกนะบล็อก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 อย่างไรก็ตามนะตัวฟรีก็ดีหมด
ถึงจะเอาไปสู้ไม่ได้ก็เถอะ
แต่ damage ใช้ได้อยู่นะแต่มันนานไปหน่อยอ่ะอย่างไรก็ตามยังมีกล่องให้เรารุ้นอีกนะว่ามันจะเป็นอย่างไร
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
หลบ spoil ก่อนแป๊บห้าม spoil นะพี่จะลุ้นโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนเออแล้วพี่ก็มีเอริกด้วยจากเรื่องแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองไม่รีวิวหรอกเพราะว่าพี่รู้ว่าน้องน่าจะมีกันหมดแล้วถึง damage จะเบาแต่ก็ตีติดเลือดเหมือนกันนะ
สุดยอดเลย
เอาละไปจริงๆแล้วไอ้ข้างหลังมันปล่อยพลังใหญ่เลยอะมันน่าจะเป็นผู้ใช้ stand จริงๆนะมันชื่อว่าอะไรอะ <laughs> บอกพี่หน่อยมันไม่เหมือนกูลแล้วอะ
หรือว่าพี่ดูไม่ถึงก็ไม่รู้ขออภัย
ไปก่อนนะทุกคนอันนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายขอบคุณรูปภาพสวยๆจากน้องนายด้วยนะ
สวยมากๆเลย
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะไม่มีตังกินข้าวแล้วติดตามมาเยอะๆคราวนี้ไปจริงแล้วบ๊ายบาย